ดับเงียบนะครับดับเงียบ เพราะว่าการดับเงียบนี่ทำให้เรานั้น ไม่ต้องปรุงแต่ง นะครับจะเอาไม่เอาจะได้ไม่ได้จะมีไม่มีจะเป็นไม่เป็นจะไปไม่ไป จะมาไม่มาจะอยู่ไม่อยู่จะ ไม่ต้องจะอีกนะครับเพราะว่า ดับเงียบแล้วมันไม่มีเจตนาปัสสมนสิการ มันระงับสังขารนะครับดับเงียบแล้ว มันสิ้นโลก สิ้นธรรมมันว่างนะครับเงียบสงัด ดับเงียบนะครับดับก็คือนิโรธเงียบก็คือความวิเวกดับกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร เพราะว่าถ้าเราไม่ดับเงียบนะครับมันมีความคิด ทะเลาะกันทางความคิดทะเลาะกันทางคำพูดการกระทำถึงไม่ทะเลาะพูดเพ้อเจ้อพูดเหลวไหลพูดเป็นงานเป็นงานเป็นการพูดเล่นพูดเรียน พูดสนุก คิดพูดทำเหมือนกันหมดนะครับปรุงแต่งมันเพลิน เพลินแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยล้าเสียพลังงาน แต่การดับเงียบนั้นมันเพิ่มพลังงาน นะครับเพิ่มพลังงานให้กับชีวิต ให้เราไม่ต้อง หมดแรงหมดกำลังหมดสติปัญญา นะครับ ดับเงียบนะครับดับเงียบตลอดวันตลอดคืนเหมือนเราเข้าเงียบ เข้าเงียบดับเงียบเมื่อดับเงียบแล้ว ว่างจากสัตว์จากบุคคลจากตัวตนจากเราจากเขา จากกรรมจากกิเลสวิบาก ไม่ต้องมีธาตุขันธ์อายตนะ ครับหมด ทุกอย่างนะครับเพราะทุกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมีแต่ ความวุ่นวาย ความเกิดก็เกิดความวุ่นวาย ในสังคมในโลก ในชีวิตในครอบครัว นะครับ ไม่ว่าในที่ทำงานที่โรงเรียนที่บ้านที่วัดสถานีตำรวจ โรงพยาบาลตลาด ในป่าในเขา คือที่ไหนๆก็เกิดความวุ่นวายได้หมด แม้แต่ในสังขารในร่างกายจิตใจ แต่เมื่อเราดับเงียบแล้วที่ไหนก็ไม่วุ่นวาย นะครับมีแต่ความดับไม่เกิดดับเงียบ เมื่อดับเงียบแล้วมันวิเวก นะครับมันวิเวก มันเป็นความสุขนะครับสุขจากการดับเงียบนะครับเป็นความสงบเป็นความบริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสเจือปนไม่มีกรรมเจือปนไม่มีวิบากเจือปน เมื่อดับเงียบแล้วมันไม่หิวไม่กระหายไม่อยาก นะครับไม่ดิ้นรนไม่ขวนขวายไม่แสวงหา ไม่ต้องรักษาอะไร ไม่ต้อง คอยปกป้องอะไร เพราะความดับเงียบนั้นเหมือนความตาย ของชีวิต ก็เรียกว่าตายก่อนตาย แต่คนเรานั้นไม่ยอมตายจะเกิดตลอดไม่ยอมตายแต่จะเกิด แต่เกิดก็เกิดความวุ่นวายนี่แหละเกิดความวุ่นวายกับชีวิต กับสัตว์สังขาร กับเรื่องราว ของชีวิตซึ่งมีข้อปลีกย่อยเยอะแยะมากมาย เรื่องการหาที่อยู่ที่เครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรคหาการหาเกียรติหากิน นะครับหาความสะดวกสบาย เมื่อเรามีพร้อมทุกอย่างแล้วไม่ต้องหาแล้วแต่ถ้ายังไม่ดับเงียบมันก็ยังมีความคิด คำพูดอยู่ในหัวในใจ ในอารมณ์ในความรู้สึกในอดีตอนาคตปัจจุบัน มันก็ยังทุกข์นะครับเพราะว่าการเกิดคือการเกิดของทุกข์ของตัณหาที่ภายใน ทั้งที่มีพร้อมเหลือกินเหลือใช้เหลือ ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารหมดแล้วแต่มันมีเรื่องของสังขารคือความแก่ความเจ็บไข้ไม่สบาย ความตายผิดหวังพลัดพรากโลกลุมล้อมลุมเล้า นะครับสังขารมันเสื่อม แต่เมื่อเราดับเงียบแล้วไม่ต้องทุกข์กับสังขารที่มันเสื่อม ไม่ต้อง วุ่นวายกับชีวิตที่มันกำลังแตกสลาย นะครับเพราะว่าเข้าใจแล้ว รู้เรื่องแล้ว นะครับไม่ต้องสงสัยแล้วไม่ต้อง จำขังจำโทษจำทุกข์กับชีวิตแล้วปล่อยวางชีวิตได้ ปล่อยวางปลงสังขารได้ นะครับไม่คาใจ กับชีวิตกับการเกิดแก่เจ็บตายของตัวเองและผู้อื่นไม่สงสัยไม่อยากรู้และ เพราะเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมันเป็นเพียงสังขารที่ไม่เที่ยง เกิดดับ เปลี่ยนแปลงไม่คงที่ไม่คงทน มีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา มีความผิดหวังพลัดพรากเป็นธรรมดา นะครับก็เข้าใจทุกข์ ก็ละตัณหา ไม่ดิ้นรนไม่เล่าร้อน นะครับไม่ยึดติด ไม่หวงกั้น ไม่ครอบงำไม่ครอบครอง ในสัตว์ในสังขารปล่อยวางได้ ปลงได้สละได้ ก็เลยดับ นะครับดับเงียบ ดับทุกข์ดับเย็น ดับว่าง ก็ดับเงียบ เมื่อดับเงียบแล้วไม่มีอะไรจะพูด มันพูดไปหมดแล้วคิดไปหมดทำไปหมดรู้หมดแล้วเห็นหมดเข้าใจหมดแล้ว ก็เลยดับเงียบ ดุษฎี นิ่งอยู่ ไม่มีอะไรจะอธิบาย ไม่มีอะไรจะพูดจะบอกจะกล่าว นะครับเพราะว่า นิพพานแล้วเหมือนพระองค์เด็ดดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว พระองค์ได้ตรัส ไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด คำว่าไม่ประมาทคือคนเราประมาทตลอดเวลา ประมาทในความทุกข์ในความเกิดทุกข์ นะครับสังขารปรุงแต่งตลอด กุศลอกุศล ทุจริตสุจริต กิเลสกรรมวิบาก ปรุงแต่งตลอดปรุงแต่งตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาตลอด ก็ประมาทก็ความเดือดร้อนก็เกิดขึ้นเป็นระยะเป็นระยะเป็นเวลาเวลา ซึ่งทำให้เราเหนื่อย หน่ายท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจต่อสู้ไม่จบไม่สิ้น แต่เมื่อเราละความประมาทได้ นะครับ เรา ดับ ทุกข์ดับร้อนดับเย็นดับสุขดับทุกข์ดับความพอใจพอใจ ดับความวุ่นวายได้ก็ว่างหยุดพ้น นะครับคืนสู่ความดับเงียบ เมื่อดับเงียบแล้วก็มันวางใจ ทิ้งอารมณ์ทิ้งความคิด ละความเพลินคลายความรักใคร่ นะครับละ ความพอใจ ละความอยากได้ ใครมีใครเป็นจะเอา ได้หมดสิ้น ก็เข้าถึงความดับเงียบนะครับเมื่อดับเงียบแล้วก็ไม่ต้อง กังวลกับการเดินทาง กับการเป็นอยู่เป็นมาและเป็นไป กับจะต้องอยู่จะต้องตายอย่างไรไม่กังวลจะอยู่จะกินจะหาจะใช้จะจ่ายยังไงไม่กังวล เพราะว่า ดับเงียบ นะครับดับเงียบแล้วก็หมดเรื่องคิด หมดเรื่องพูดหมดเรื่องทำหมดอารมณ์หมดใจหมดความรู้สึก หมดความรู้ความเห็นความเข้าใจหมดความเชื่อความต้องการหมดเกลี้ยง ดับไม่เหลือ นะครับ เมื่อดับทุกข์ดับเย็น ดับร้อนดับไม่เหลือแล้ว ดับตัณหาได้แล้วดับทุกข์ได้แล้ว ก็ดับเงียบ นะครับก็ดับไม่เหลือคือมันดับเงียบไม่มีเสียงต่างๆกลิ่นต่างๆรสต่างๆสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆไม่มีสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ดับเงียบ เข้าสู่นิพพาน นะครับ เมื่อดับเงียบแล้วชีวิตแต่ละวันแต่ละวัยแต่ละเวลาเนี่ย ก็ไม่ต้อง มีเสียงอยู่ในหัว นะครับไม่มีการพูด ปรึกษาหารือประชุม แนะนำพร่ำสอน บอกเล่า ไม่มีในหัว มีแต่ความเงียบ สงัดสงบ ก็เรียกว่าดับเงียบ เพราะดับจิตดับใจดับวิญญาณ ดับนามรูปดับอายตนะดับผัสสะดับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้ ดับธาตุขันธ์อายตนะมันก็ดับเงียบ การดับเงียบมันจำเป็นบ้างแต่เป็นมากเลยแต่ละวันเหมือนเรา เหนื่อยกับชีวิตเหนื่อยกับงานถึงเวลาต้องหลับสนิทถ้าไม่หลับแล้วมันเครียดมันทุกข์ การตื่นมาเนี่ยต้องดับเงียบนะครับไม่อย่างนั้นมันจะ เครียดและทุกข์ กับการหาอยู่หากินหาใช้หาจ่าย กับการมีชีวิตภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ กับคนกับสัตว์กับวัตถุดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ กับสังคมกับโลกกับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอยากเด่นอยากดัง นะครับเอากามเอาเกียรติเอากิน เพราะอะไรเพราะว่า ความเป็นปุถุชนมันก็เป็นเช่นนี้กับโลกโลกียะก็เป็นเช่นนี้ แต่เมื่อเราต้องการพ้นโลกพ้นจากความเป็นปุถุชนเราก็ต้องดับเงียบ สละคลายทิ้งขว้าง ละตัดดับซึ่งกรรมกิเลสวิบาก กิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์ต่างๆ ต้องละขาดซึ่งนะครับ ดับเงียบด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับดับเงียบ